ร้านที่มันต้องใหญ่ก็มีพารานี่ตอนนั้นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะน่ากิน
อ๋อมี
เลือกที่
ให้เลือกหลายอย่างเลย
ใช่อ่ะนี่นะเห็นไหมปุ๊บเนี่ย
โอ้
เห็นไหมมีเพิ่มเมนูมาเยอะไหมมีแกงหน่อไม้ลาบหมูน้ำตก
หน้าละ 12 โอ้มีเป็นร้อยอย่างเลยตอนนี้
เนี่ยเห็นไหม มีเนื้อแดดเดียวเห็นไหมไก่ย่างก็มีมาเนี่ยของเล่นนี่ถั่วอะไรเนี่ยไข่เจียวพื้นฐานต้องมีสำหรับเด็กเนี่ย
อ่า ไข่เจียว โอ้
ไหมมีเมี่ยงด้วยนะ นี่ยำเยิมง่ายๆต้องทำง่ายๆต้องมีนี่
โอ้ส้มตำด้วย
ตำ ง่ายๆ
โอ้โหตามสั่งก็มี
เนี่ยไหมกะเพราข้าวไข่เจีย้ว
โอ ของแท้
พื้นฐานง่ายๆต้องอะไรดีด้วยต้องมีนะ
เพื่อน
เห็นไหมนี่โอ้ของหวาน
เฮ้ยอยู่กรุงเทพก็มีนะสาขากรุงเทพหรือจะไปกิน
นี่ของหวาน
สาขาท่าพระก็มีนะครับ
นี่
กาแฟก็ยังมีนะโอ้โห พูดเยอะไหมหมามีพูดเยอะไหม
พูด
เออพูดเยอะเกินไปนะ อย่ารีรอเลยรอรี
ข้าวเหนียว
อย่ารอ
ข้าวเหนียวของน้องคุณคือมาแล้วน้องคุณคือมีข้าวเหนียว
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอ้ยไม่ต้องแบบรสชาติอร่อยไม่ใช่หวานเจี๊ยบเดี๋ยวหวานเจี๊ยบนี่คือ ผิดแล้ว แซ่บนัวแซ่บนัวครับก้อยคั่วครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย
เพราะว่า
โอเคคอหมูย่าง เราจะให้น้องกุนซือได้กินให้เธอหมูย่างไหมย่างไหมย่างไหมเล็ก เออคือข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนุ่มไหมเธอ ข้าวเหนียวธรรมดาเปล่าๆก็ยังอร่อยใช่ไหมครับ นี่ฮะโรงลาบท่าพระครับผม เด็กเขาไม่โกหกนะครับเพื่อนเพื่อน กินกันต่อนะครับ ระวังอย่าวิ่งวิ่ง ฝนมาแล้วนะตอนนี้